สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ครีเอเตอร์มือใหม่ มือเก่า มือกลางๆ มือมังแล้ว มาซอยเบิ่งก็ได้ครับผม สิพามาเบิ่งลำโพงแดงกันครับ เห็นแต่เขาว่าลำโพงแดง สิพาไปเช็ค สิพาไปลบครับผม ไปกันเลยครับ เข้าไปโปรไฟล์เฮาครับผม ไปโปรไฟล์เฮาครับ มาครับ บัดนี้ เข้ามานี่ครับ ตรวจสอบครับผม นี่ นี่ครับ ลำโพงแดง ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่ครับ เข้าไปเฮ็ดตามเด้อครับผม มันเฮ็ดให้ช่องบ่โตครับผม ช้า มาครับ สิพาไปเบิ่งวิธีลบครับผม กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ คลิปก็บ่มีหยังหลายเด้นี่ครับ คลิปมีลูกชายอยู่ ติดลำโพงแดง แต่ก็ต้องลบครับผม นี่ครับ เข้ามาจุดสามจุดนี่ครับผม นี่เด้อ ข้างล่างนี่ครับผม จุดสามจุดนี่ เขาเอิ้นไข่ปลาครับผม นี่ นี่ เห็นแต่เขาว่าหรอกว่า ไข่ปลานี่ เฮากดเข้าไปเลยครับ นี่ เข้ามาเฮาก็ลบครับผม นี่ นี่ครับผม ต้องไปลบออกครับ ลบออกไปเลยครับ บ่ต้องเสียดายครับผม ลบไปเลยครับ
ครูบอกแล้วว่าภาษาอังกฤษบ่แม่นบอก
เดี๋ยวกลับไปอีกครับ เหลืออีกคลิปหนึ่ง มาครับผม เหลืออีกคลิปหนึ่งนี่ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้คลิปแฟน คลิปแฟนเขาบอกหยังบู้นี่ เอาเล่น ติดก็ลบออกคือเก่าครับผม อย่าไปเสียดายยอดวอกยอดวิว เพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮาช้าครับผม นี่ลบออกเลยครับ นี่ครับผม ไปคือเก่าครับผม จุดสามจุด นี่ครับ ที่ขึ้นมาเห็นบ่ ลบ นี่เห็นบ่ครับ นี่ ลบ อยากเว้าเป็นคือสอนคนอื่นเป็นเด้ ผมก็สิเอามาสอนอยู่ดอกครับ เว้าบ่ค่อยเก่งปานใด นี่เฮาก็ลบครับผม นี่ลบออกก็หมดครับผม
ไม่ชอบเลยอะความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมีใจไม่ชอบเลยอะความสัมพันธ์ที่
ลบแล้วครับผม กดออกครับผม เดี๋ยวเขาก็ลบออกไปครับผม นี่ครับ คันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม